ดีค่ะมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ป้าทำสิได้มานี่เด้อพากินเมี่ยงปลาทูเนาะ
ค่ะ
เนี่ยกินเมี่ยงปลาทูก็สิมีน้ำจิ้มแล้วก็ปลาทูไข่
เอา
แล้วก็มีหยังแหน่ยาย
ข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้น
เออข้าวปุ้นแล้วก็ผักเนาะค่ะเนาะผักมีหลายอย่างอืม
ปุ้นโอ้ยซะมาเหนียวดีแท้เนาะแต่แซ่บแท้เนาะ
ตาแซ่บเนาะมาเถอะมาเฮามากิน
เจ้าเจ้า
มีหยังพร้อมคะ
กิน
เจ้าค่ะ
คุณ
เออเนี่ยอัน
ของแซ่บบ่นี่
แหนมหมูแหนมหมู
แหนมหมูเฮ็ดเองบ่คะนี่
เออบ่บ่บ่คุณยายเดี๋ยวไปทางใดดอกบ่ฮู้นำเพิ่นดอกอันนี้อะมานี่เฮามากินกินเมี่ยงดีกว่าเนาะกินเมี่ยงแซ่บๆดีกว่ามื้อนี้เฮาโอ้บรรยากาศดีเนาะ
ค่ะ เออ อากาศดีจะกินเมียงแท้
โอ้ ย อืมกินเมี่ยงเด้อ
เมียงปลาทู
อะ เมี่ยงปลาทูเด้อค่ะเด้อนี่มามาเถอะ
เอาเอาให้ป้าถามเราลงมือก่อน
อืม อ่ามามามากินนำกันอ่ะซีมซีมกินเลยกินเลย
สุดยอดบ่ เจ้าเบิ่งผักเด้อค่ะเด้อเจ้าเบิ่งผักค่ะเจ้าเบิ่งค่ะ
อืม เนี่ยเด้อค่ะเด้อนี่
เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่ง
ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อนี่เด้อนี่ใส่มือเด้อนี่
ลุยเลยได้บาดนี้มาเด้อค่ะเด้อ
อืมลุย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 เฮา
โอ้ยน้ำลายแตก
อืมนี่
โอ้ยน้ำลายแตกค่ะ
นี่เด้อผักผักเข้าได้นี่นะเออนี่อันนี้ปลาทูปลาทูนี่ได้จานย่ายนี่จานเด้อ
อือฮึ
อืมใส่ให้แม่นี่นี่ใส่จังซี่เด้อค่ะเด้อนี่นี่นี่เห็นเด้อนี่
กินแบบนี้มันนะ
อืมกะนี่เฮาห่อบาดนี้ห่อห่อพี่น้องห่ออย่าน้ำลายแตกนำเด้อเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ใส่ทีหลังเนาะอ่าเอามาใส่นี่ค่ะว่าบอกว่านี่กินน้ำลายย่อยแล้วเด้อค่ะเด้อเด้อ
น้ำลายเฮียแล้วค่ะ
สงสารผู้ถ่ายแหน่
<laughs> ไม่ได้คนไทย
อืมอืมแซ่บแซ่บอืมอืม
อืม
แซ่บปะ
แบบแบบ
อืมอืมอืม
ข่อยเป็นคนเฮ็ดหยังเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บผู้ใดเฮ็ดหยังข่อยกินได้หมดแซ่บหมดมันจะลงไวๆดีค่ะ
บ้านเฮาเนาะ
มันลมนี่ไง
อยู่บ้านเขาเจ้าเกี่ยวข้าวกัน
อืม
น้องสาวบอกว่ามาเด้อลงมากิน
อืม
กินลาบไก่เพิ่นนะกินแบบบ้านๆเฮาอะนะโอ้แซ่บ
ลาบเป็ด
อืมมันซ่าอยู่นี่ซ่าอยู่นี่กินจั่งใดก็ได้กิน
แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ใส่วุ้นเส้นก็ได้บ่
ได้ใช้วุ้นเส้นก็ได้อ่ะอืมแซ่บใส่มือใส่มือมันยังแซ่บ
แม่น
อืมเพราะว่า
ปลาทูปลาทูไข่ๆนี่ก็มันเข้ากันปานหยัง
กินธรรมชาติบ้านเฮาแหมเพราะว่าแต่เฮาเป็นคนบ้านนอกบ้านนอก
ข้อยน่ะมันคนอีสาน
อืม
เจ้า
เนาะสิเข้ากันเด้ยาย
แล้วแต่ผู้ว่าเด้อหม้องนี้เด้อแซ่บ
อืมอืมอืม อืม มันเสียงดีค่ะพี่น้อง
อืม
เสียงเขาเจ้าดีเด้เนี่ยเหนียวตุ้ยดี ตำมื้อเช้าหนูตำค่ะ
จำนะฮะ
ยอมรับแล้วเลยแล้วมาเห็น ข้างนี้น่ะสายกินค่ะ สายกิน
ยังน่ะต้นหอม
เนี่ย
อืม
ที่บ้านข่อยเอิ้นผักหอมเปรย์เนี่ย
อืม
อืมหอมเปรย์ คนไทยเขาเรียกผักชีฝรั่งผักชีฝรั่ง
หืม
แล้วมันก็แซ่บ เนี่ย
สมัยแต่ก่อนข่อยมาอยู่กรุงเทพ
อือฮึ
แม่ข่อยบอกว่าให้ข่อยไปซื้อวุ้นเส้นแน่ลูกอยู่ข้างล่างเหรอ
เออ
ว่า โอ้ยเส้นร่อนเพิ่นว่า
เส้นร่อนเส้นร่อน
อืมไปหาซื้อเส้นร่อนแน่เพิ่นว่าแม่งบาดนี้กูสิไปหาซื้อไสเนาะ
หยังเนาะเส้นร่อน
อันเดียวกันแต่ติ
เส้นร่อนวะ อืม
บ้านเฮาเอิ้นเส้นร่อนเนาะ
เออ
วุ้นเส้นน่ะสิเอิ้นเป็นเส้นร่อน
แม่งเส้นร่อนอยู่ไสเนาะกูบัดนี้เนาะย่างเข้าร้านปุ๊บแล้ว
เอาไปเชือก
ข่อยก็ว่าแล้วบัด
เชือกไหนบ้าง
กูสิเว้าไทยกูสิว่าจังไดเนาะ ไปซื้อเส้นร่อนโอ้ยตายห่าได้กูบาดนี้วะ
<laughs> ซื้อเส้นร่อน
มามึงไปถามร้าน ค้าอยู่หน้าแฟลตบางกอกเนาะอืมไอ
เออเออ
ไอ แม่ค้ามีเส้นร่อนไหมเหรอ
เออเออ
อะไรเส้นร่อนเขาว่าตายห่ามึงย่างถึงมาถึงเฮือนอีก แน่คือไปหาบ่พ่อล่ะบัดนี้เส้นร่อน วุ้นเส้นนั่นแม้ว่าสันแม่ มึงข่อยฮอดบางอ้อเลยบาด
เรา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 ได้เจ้าได้บ่บัดนี้
มันก็ได้ตัวน้อบุญเส้น
เจ้าได้ วุ้นเส้น
เออเส้นร่อนข่อยก็บ่ฮู้แหมคำว่าเส้นร่อนข่อยก็บ่ฮู้อีหลีนะข่อยก็โง่มาก
ข่อยคือกันตัวแต่ก่อนข่อยเข้ากรุงเทพใหม่ๆกับหมู่เนาะพากันไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออ
มันบ่เข้าบ่ได้ว่าก๋วยเตี๋ยวคือเฮาเนาะ
อืม
สั่งในกรุงเทพ เขาว่าเส้นนั่นเส้นนี่เส้นเล็กเส้นหมี่แม่นบ่
เออ
<laughs> หมู่ข่อยคนหนองคาย เขาเขาอันหมู่ข่อยคนหนองคายไปฮอดเพิ่นมั่นใจแฮงเด้ ไปฮอดเพิ่นว่า แม่ค้าเอาเส้นเปเพิ่นเอา <laughs> หมู่ข่อย <laughs> ซุมื้อนี้หมู่ข่อยเว้าเว้าสู้กันจนหัวขวนกันอยู่บ่เซาอุ๊ยตายแล้วข่อยคือห่อบ่งามแท้บ่งามก็ช่างกินเอง <laughs>
เอาเส้นเปมาสิ
อืม
ว่าแล้ว
แม่ค้าเอาเส้นเปเพิ่นแม่ค้าก็ยิ้มมา ประมาณว่า แม่ค้าคนบ้านเฮาอะ
อืม
แม่ค้าคนบ้านเฮาแม่ค้าก็เข้าใจจังซี้เนาะ แต่เจ้าของมาเว้าซุมื้อนี้หัวขวนกันอยู่บ่เซา
นี่เด้อ เอาตัวผู้กับนี่เดี๋ยวยัง
อือฮึ อุ้ยยายเลาบ่ได้โม้อีหลีตั่วแล้วเลาเลาเฮ็ดหยังก็แซ่บแหม
อืม พวกนี้จะได้มาซื้อสูตรแม่ป้า
ผัวข่อยบ่เคยไปกินข้าวนอกบ้านเด้อ
เหรอโอ้
ยาย
แต่นี่ไปจะวักตัวสนะ
ผัวข่อยเนี่ยบ่เคยกินข้าวนอกบ้านเด้เดี๋ยว
โอ้ยเสียบายยัง
มีแต่ว่าโอ๊ยจะเฮ็ดกับข้าวอิหยังกินมื้อนี้
เหรอในแบบแล้วเขาจะขอมากินปะ
มากินเลย
โอ้
เราบ่กินดอกกับข้าวนอกบ้าน
เหรอ
ไม่ทำก็โวยวาย
อืมเหรอ
เพราะว่า ถ้าข่อยบ่เฮ็ดแล้วก็เฮ้ยหยังก็บ่เฮ็ดกับข้าวแล้วว่ะ
อืม อ่ะข่อยมันนี่พวกข่อยเขาเว้นไปแล้วนอนเขาจะตื่นพอกระไรเราไปหากินก๋วยเตี๋ยวเองพอไปส่งลูกกินเขาโรงเรียนแล้วเรียบร้อย
ต้องบอกว่านี่วิถีวิถี
เราบ่มักเราเราเราบ่มักมันบ่
แม่บ้านตำรวจลาว
อือฮึ
วิถีแม่บ้านตำรวจลาวแต่
นี่คือตำรวจก็มากิน
โอ้แล้วก็รู้
อืม อืมข่อย เดี๋ยวข่อยจะจำแนวดีๆไปปรับใช้กับชีวิตเจ้าของเนาะ
อืม
อันนี้ข่อยเป็นคน
เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนให้
เป็นหิวติดแต่เน่าค่ะวันเกิดล่วงหน้าค่ะ
Happy birthday to you จ้ะ
ค่ะอ้าวยก ใส่ระบาดที่นี่เมียงเฮา
น้ำจิ้มมาเบิ่งน้ำจิ้มมา ใส่หยังแน่
กินเมียงต่อนะคะบัดที่เนี่ย
เห็นน่ะเห็นหน้าตาจั่งสิมันคืออร่อยป่ะ หน้าตาอย่างนี้อร่อยนะจ๊ะ เว้าไทยใส่ลาวสรุปแล้วกูเป็นหยังวะ เดี๋ยวกูไปเว้าเหนือใส่ <laughs> ผสมนะ
เจ้า เจ้า
เป็นแก้วน้ำบ่อ มากินเด้อ
สวัสดีเจ้า
หวัดดีจ้าลูกยายอั่ว
ป้าทำป้าทำเฮ็ดให้กินแล้วกินหลายๆเด้อ
คลิปนี้ คุณนายหมวยขอน้ำหน่อยเด้อ แจ้งเกิดค่ะแจ้งเกิด
ค่ะวันเกิดล่วงหน้าค่ะ
Happy birthday to you จ้ะ
ค่ะอ้าวยก ใส่ระบาดที่นี่เมียงเฮา
น้ำจิ้มมาเบิ่งน้ำจิ้มมา ใส่หยังแน่
กินเมียงต่อนะคะบัดที่เนี่ย
เห็นน่ะเห็นหน้าตาจั่งสิมันคืออร่อยป่ะ หน้าตาอย่างนี้อร่อยนะจ๊ะ เว้าไทยใส่ลาวสรุปแล้วกูเป็นหยังวะ เดี๋ยวกูไปเว้าเหนือใส่ <laughs> ผสมนะ
เจ้า เจ้า
เป็นแก้วน้ำบ่อ มากินเด้อ
สวัสดีเจ้า
หวัดดีจ้าลูกยายอั่ว
ป้าทำป้าทำเฮ็ดให้กินแล้วกินหลายๆเด้อ
คลิปนี้ คุณนายหมวยขอน้ำหน่อยเด้อ
<laughs>
แจ้งเกิดค่ะแจ้งเกิด อืม
บ่บ่มีตัวตีนะ
มัน มันอืมมันมีผักอื่นด้วยนะ อันนี้ผักอื่นน้ำนี่ อ้าวใช่สิเพราะเห็นผักไอ้ยมีการแถมอ่ะ เป็นที่รักร้านนั้นเป็นที่รักของของของนางไง บอกยายหวานให้มาซื้อผักร้านนี้เด้อไอ้หวานให้มาซื้อผักร้านนี้ เออเออแม่นอยู่นางหาพยายามหางามให้ที่สุดของแถมนะเนี่ย
ไอ้ไอ้ ร้านคนดอกโคราชบอก
บอบ่เล่าเลย